สวัสดีครับคุณเต้ยครับ
ครับพี่แนน
ครับผม
เจอคุณพ่อแล้ว
อ๋อเหรอครับอุ้ยดีใจจังเลยครับคุณเต้ยครับ
อืม เจอ แต่ว่า แต่ว่าตอนเนี้ยเขาก็อายุ แปดสิบ แล้วเนาะพี่
ครับ
ใช่ แล้วก็เขา เขาก็ยังเปิดร้านซาลาเปาอยู่เลยเหมือนเดิม
ครับครับอืม
อะฮะ แต่ว่าสิ่ง
ครับ
สิ่งที่ต้องแจ้งพี่แนนเลยก็คือ ตอนนี้เขาป่วย ป่วยเป็นอัลไซเมอร์เลยอะครับผม พอเต้ยไปที่ร้านซาลาเปาตรงนั้นก็ไปเจอกับลูกเขย
อืม
ลูกเขยเขาขายซาลาเปาอยู่
ครับ
ก็ก็ได้ทราบข้อมูลมาว่าเขาก็
ครับ
ก็มีภรรยาอยู่ที่นั่น แล้วก็ตอนเนี้ยเขามีลูกสาวด้วยกัน สาม คน ต้องไปขออนุญาตกับทางลูกสาวเขาอย่างเดียวเลย ทีเนี้ยลูกสาวเขาก็ ก็ไม่แน่ใจว่า ว่าเรื่องราวของทางพี่แนนเนี่ยจะ จะจริงมากน้อยแค่ไหนด้วยเขาก็เติบโตมา มาในช่วงเวลาที่ยังอาจจะยังไม่ทันเรื่องราวของพี่แนนหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อ๋อแต่ว่าหน้าหน้าตาเหมือนกันไหมครับคุณเต้ยครับจากที่คุณเต้ยสัมผัสดูครับ
ขั้นลูกแล้วเนาะ ไม่รู้ลูกเขาเหมือนพ่อเหมือนแม่ เต้ยก็ไม่ ยังไม่มีโอกาสได้เห็นหน้าคุณพ่อเขาเลย ด้วย ด้วยที่เขาป่วยอะไรเงี้ย
ครับ
ด้วยเขาเป็น เป็นโรคประจำตัวโรคอัลไซเมอร์อะนะ ก็เลยยังไม่มีโอกาสได้
ครับ
ได้ไปเห็นหน้าคุณพ่อเขา ก็เลยยังบอกไม่ได้ว่า เอ๊ะ เหมือนพี่แนนหรือเปล่าอะไรเงี้ยพี่
ตอนนี้รู้สึกดีใจครับ
อือฮึ อือฮึ
คุณเต้ยรู้สึกดีใจที่อันดับแรกเลยเขายังมีชีวิตอยู่
อ๋อ
ซึ่งผมไม่ได้ปล่อยให้เวลาทิ้งนานไปกว่านี้
อือฮึ
อืมรู้รู้สึกใจฟูรู้สึกมีความหวังขึ้นมาครับต่อให้เขาจะรับหรือไม่รับก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งครับ
อืมครับผม
แต่ถ้าถ้าเป็นไปได้ก็ก็อยากเจอครับ
อืม อือฮึ
แต่
ๆ
ก็อยากเจออยากเห็นเขาอะไรอย่างเงี้ยครับ
เบื้องต้นน่ะ เขาบอกว่ามาเยี่ยมได้
ครับ
เขายินดีให้มาเยี่ยมนะครับ แต่ว่าเขาอาจจะไม่สะดวกใจให้
ครับ
ให้ถ่ายทำรายการอะไรอย่างเงี้ยครับผม เพราะว่า เอ่อ เขามี เขามีเหตุผลส่วนตัว
ครับ
อือฮึ เต้ยก็เลยเจรจาให้เบื้องต้นได้ประมาณนี้ เขาก็ยินดีลูกสาวเขาอะนะ เต็มที่แล้วเนาะ แล้วก็ที่สุดได้น่าจะได้ถึงแค่นี้แหละครับพี่ พี่แนน เต้ยก็อาจจะเข้ามาก้าวก่ายหลังจากนี้ไม่ได้ละ ก็ ก็ให้เป็นใน part ของที่พี่แนนได้พาครอบครัวมาเยี่ยมคุณพ่อ
ครับ อืม
กันต่อไปอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ครับ
ในวันที่รู้สึกว่าจะว่างมาเจอกันได้อะไรอย่างเงี้ยครับพี่
ได้ได้แต่เขาอนุญาตให้ไปเยี่ยมอยู่ใช่ไหมครับคุณเต้ยครับ
อนุญาตครับผมอนุญาตเขา เขาใจดี
อยากบอกว่าตลอด สามสิบเจ็ด ปีที่ผ่านมารู้บ้างไหมว่าว่ายังมีอีกคนนึงอยู่นะ ที่ตามหาตลอดอยากเจอหน้าตลอด สามสิบเจ็ด ปีที่ผ่านมาไม่เคยลืมแม้แต่วันเดียวแล้ว ที่จะอยากเจอหน้าพ่อ แล้วก็อยากขอบคุณเขา อยากขอบคุณเขาต่อให้ตั้งใจหรือไม่ตั้งใจให้ผมเกิดมาก็ตาม อยากขอบคุณเขาที่ทำให้ชีวิตนี้เกิดมา แล้วก็ผมก็จะ ยืนยันว่าจะใช้ชีวิตเนี้ยที่ทำที่เขาทำให้ผมเกิดมา มีความสุข ทำให้ชีวิตนี้มีคุณค่าทำตัวให้เป็นประโยชน์ต่อคนรอบข้าง ครับ
ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอนุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า สุดละอาฟ้าเขียวตามหาหัวใจ วอนฟ้าให้คลายกฎเกณฑ์ฟ้า บาง ฉันมาดันดนค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางหัวใจดวงนี้ ฉันมาดันดนค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางปาฏิหาริย์ แห่งรักนี้